สำนักงานเขตสาทรจัดพิธีทำบุญเนื่องในโอกาสคล้ายวันสถาปนาสำนักงานเขตสาทรครบ 36 ปี เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ที่สำนักงานเขตสาทรกรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีทำบุญคล้ายวันสถาปนาสำนักงานเขตสาทรครบ 36 ปี โดยมีพระเดชพระคุณพระศรีวชิราภรณ์ผู้ช่วยเจ้าวาด WBTVwatyannawa ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ดร.แพทย์หญิงเลิศลักษณ์ลีลาเรืองแสง รองปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมกันนี้พระเถระ WBTVwatyannawa นายธวัชชัยแพงไทย ผู้อำนวยการเขตสาทร ดร.ปณตเสรีวงศ์ณอยุธยา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV สำนักงานสาขาวัดยานนาวาฝ่ายฆราวาส คณะผู้บริหารสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ภาคีเครือข่าย เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตร่วมในพิธี ทั้งนี้ช่วงเช้าได้มีการประกอบพิธีสักการะหอพระพุทธยานนาวาศรีสาทรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักงานเขต โดยมีนักเรียนโรงเรียนวัดดอนร่วมแสดงบรรเลงดนตรีไทย ก่อนที่จะมีพิธีทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับเขตสาทรประกอบด้วย 3 แขวงคือ แขวงยานนาวา แขวงทุ่งวัดดอน และแขวงทุ่งมหาเมฆ เดิมเป็นพื้นที่ราบลุ่มเหมาะแก่การเกษตร ปัจจุบันกลายเป็นชุมชนหนาแน่น และเป็นศูนย์กลางย่านธุรกิจ ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพธุรกิจ ค้าขาย และรับจ้างทั่วไป